ขั้นตอนการกรอกใบสมัครสอบแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ผ่านระบบออนไลน์ โดยทางสำนักงานใหญ่จะส่งลิงก์การสมัครสอบให้กับสาขาทางอีเมลของสาขาที่แจ้งไว้ ขั้นตอนที่ 1 เลือกสาขาโดยเรียงตามอักษร 2. เลือกคำนำหน้าชื่อ 3. พิมพ์ชื่อนามสกุลนักเรียนในกรอบสีแดง 4. กรอกวันเดือนปีเกิด ทำได้ 2 วิธี คือ วิธีที่ 1 พิมพ์วันเดือนปีเกิดในช่องสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน วิธีที่ 2 คือ เลือกตามปฏิทิน โดยเลือกจากปีที่เกิด ตามด้วยเดือน และตามด้วยวัน 5. การใส่รูปภาพนักเรียนในใบสมัครทำได้ 2 วิธี คือ วิธีที่ 1 คลิกเลือกไฟล์รูปภาพของนักเรียน เลือกรูปภาพที่เราเซฟเอาไว้ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ โดยรูปภาพเนี่ยถ่ายได้จากกล้อง จากโทรศัพท์มือถือหรือจากสแกน แล้วเซฟเก็บเอาไว้ในเครื่องก่อน จึงจะสามารถเลือกรูปภาพใส่ลงไปในขั้นตอนนี้ได้ วิธีที่ 2 คือไม่ต้องเลือกรูปใดๆเลยนะคะ หลังจากทำการปริ้นใบสมัครออกมาแล้ว จึงนำรูปภาพของนักเรียนมาติดไว้ในภายหลัง 6. เลือกระดับ Smart Brain ที่เรียนอยู่ปัจจุบันตามกรอบสีน้ำเงิน 7. พิมพ์จำนวนคาบที่เรียนอยู่ในปัจจุบัน ตามกรอบสีแดง 8. เลือกระดับที่ลงสอบแข่งขัน 9. ถ้านักเรียนลงแข่งขันประเภททีมด้วย ให้เลือกตรงช่องว่าใช่ หากไม่ลงแข่งขันประเภททีม ให้ปล่อยช่องว่างไว้ หรือหากยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะส่งนักเรียนคนใดลงสอบแข่งขันประเภททีม ให้ส่งรายชื่อแจ้งทางอีเมลกับฝ่ายทะเบียนได้ในภายหลัง 10. เลือกไซส์เสื้อของนักเรียนที่ต้องการ 11. เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้คลิกสมัคร เพื่อส่งข้อมูลของนักเรียนเข้าสู่ระบบ Data และฝ่ายทะเบียนจะทำการตรวจสอบประวัติของนักเรียนอีกครั้ง 12. เมื่อเข้าสู่หน้านี้ถือว่าการสมัครสอบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ตรวจสอบว่าข้อมูลของนักเรียนถูกต้องหรือไม่ 13. คลิก Print Application เพื่อดาวน์โหลดใบสมัครเป็นไฟล์ PDF เซฟลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านก่อน แล้วจึงทำการปริ้นใบสมัครของนักเรียนออกมา 14. คลิกเพื่อสมัครสอบนักเรียนคนต่อไป